นี่ครับผมวันนี้มาอยู่กับผมครับกับรายการนิวซ่าเจจะเคยเอาวันนี้เรามาเล่น มินิเกมของไลโบเอ็กจีครับผม เป็นไลโบยังไงอะ ผมมันเขาบอกว่าเป็น ซอมบี้ครับเป็นซอมบี้ อ้าวบั๊กเกมบั๊ก โอ้ โอเค แล้วสักครู่ ตอนนี้เราโอ้นี่ไงไอ้สองคนไอ้พวกนี้มันอยากฆ่าเรา ตอนแรกผมก็นึกว่ามันเล่นสไวเวอร์นะ
อีเหลียเนี่ย
โอเคเลย
เดี๋ยวเอามากินก่อน
โอเค
มาตันเขาแต่หาว่าได้กินของยังเออบ่เคยกินเลย
โอ้ขวานไม่ต้องสามอัน
ใครคะ
โอเคโอเคตบไป อ้าว ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเน็ตกู โอ้ยแย่นี่โดนคอมโบหลายเลย อ่าอ่าเราหลบได้ก็หลบไปหนีไปเลยพวกพวกหนีไปพวกพวกหนีไป แต่กินเก่ากู นั่นแหละสุดยอด โอเค ฆ่าไปหนึ่งแล้วครับ เกียวตันนี่ผมจะออกห่างเลย รัดหาแม่งไอสัตว์
มันล่างเมินก็จะนั่นในจีบไป ไปหำห้าหน่วยแล้วนะ
อ้าว โอ้ ตายเฉยเลย โอเค
ห้าหน่วยนี่ก็ถึงแล้ว
รอไอ้พวกซอมบี้ฆ่ากันครับ อ้าวเน็ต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 มาพี่ เน็ตมึงมา เออเน็ตไปหมดเลยโอเค เน็ตเน็ต โอเคเน็ตมาแล้วยังเนี่ย มานะมาเดี๋ยวก่อนลองเขียนดูก่อน โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูอยู่นี่ไอ้สัตว์ไอ้เบ้เย็ดไอ้ดอกไอ้เหี้ยไอ้หำไอ้หีไอ้ควยไอ้เหี้ยไอ้ป้อตายไอ้เหี้ยเป็ดไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยมึงพวกมึงรอกูกับไอ้สัตว์ของแรงนะพวกมึงไอ้สัตว์ไม่คิวไม่คนเหมือนกูไอ้สัตว์กู พี วี อี แล้วไงวะไอ้เหี้ยกูดงนำมาเก่งแล้ว ทุย โอเค โกเลมก็ฆ่าเราครับ โอ้ยสัตว์โดนคอมโบ เฮ้ยหนีไปเร็วไอ้เหี้ยมึงโดนแล้วมึงโดนแดกออกไปแล้ววัดไม่อยู่แล้วมือหูขี้ครับ เอาแล้วเอาแล้วตอนนี้เมียงรูตูด โอ้โหสเกลก็ยิงอย่างรัวรัว เราต้อง
เอาพันโจ๊กขนมนะพันอ่ะขนมที่ถุง
ทำเซตสปาพอย สปาตรงนี้ โอเคจากนั้นลุยเลย ครับมัน โอเค แดกอาหาร หิวข้าวครับผมโอ้โห ว่ากูจะไหวไหมมึงดูเอาเอาเอาตบไปโอ้ดับเพชรเก็บปู เก็บก่อนเก็บก่อนเก็บก่อนโอเคโอเคต่อไปอ้าว เดี๋ยวก็ตายผม นั่นนั่น ตรงนั้นมีของอยู่ครับ โอ้ยเฮียได้ดาบมาแล้ว โดยการโดคิงครับ เราเป็นไอ้จัมโดครับ วู้วิ่งดื้อเลยกู นี่นี่ตบตบตบปึ๊บโดด นี่ โดดไปที่นี่จอร์ซี นี่ไป โอ้ยเหี้ยจะไหวเนี่ย
กีตะกี้นั่นสินะ
ฮะ
กีตะกี้
คอมโบคอมโบคอมโบ
เออ เออ
ดัดฟันแต่
บัดรักษาจะได้ของเขา
หันสีนี่ดำๆนี่
เออ
นี่ ต้องช่วยครับต้องช่วย ไอ้เหี้ยพวกมึงฆ่ามันโคตรยากกันเนาะ จะตื้อไปไหนเนี่ย
อ๋อตรวจเอาไหนจะไปต้มแล้ว
ไอหัว
อันยัง
ข้าวสารนะ
โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมนะเจ้าเดี๋ยวตรงนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ